สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มีรายงานเกี่ยวกับทางด้านลูกค้าจำได้ไหมลูกค้าที่มาหาออฟฟิศผมที่ จังหวัดน่านนะครับก็มีการคืบหน้านะเราก็จะมาไลฟ์สดเรื่องนี้ก็เป็นการ ส่งผลงานแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
ว่าเป็นไงบ้างตอนนี้จะได้เงินเกษียณไหมเพราะว่าไม่ใช่เงินพินัยกรรม
ค่ะ
ไม่ได้แต่งงานมาไม่เคยแต่งงานแต่ว่าแฟนทำพินัยกรรมให้ที่ประเทศออสเตรีย
ออสเตรียค่ะ
นะตอนนี้ได้ทรัพย์สมบัติแล้วแล้วทนายความก็แจ้งให้ทางเราทราบแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหานะครับผม กับลูกค้าของเรานะเช็คเสียงหน่อยเป็นไงบ้าง โอเคครับผม มาอ้อมให้เขาโทรมาได้ครับผม สักครู่นะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ให้โทรมาได้เลย ส่งแล้วเนาะสักครู่นะครับผมตอนนี้ก็ ลูกค้าของเรารอนะครับรอที่จะไลฟ์สดกับเราอ่ะผมมาแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมได้ยินไหมเช็คเสียงด้วยครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดเจนนะอันนี้ใครเอ่ย
ค่ะ
คุณป้าใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณป้าสบายดีนะครับผม
ค่ะสบายดีค่ะ
คุณป้ามาหาเรา เดือนที่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
ต้นเดือนที่ผ่านมาวันนี้เรามี
ค่ะ
มา อธิบายผลงานของทนายความว่างานคืบหน้าไงบ้างนะครับผม
ค่ะ
นะคุณป้าฟังดีๆนะครับถ้าไม่เข้าใจถามนะครับ
จ้าจ้า ค่ะ
โอเคปิดเสียงทางไลฟ์สดของผมก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดนะทางนั้นเดี๋ยวมันเสียงสะท้อน
มันสะท้อนกันค่ะ
อ่ะ โอเคครับมาโอเคครับผม เดี๋ยวให้น้องบีนะครับคุณบีนะครับอ่านให้ฟังว่าอะไรไปบ้างนะครับอ่ะอ่านเลยครับบี
ค่ะ
ค่ะแจ้งสถานะความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการมรดกดังต่อไปนี้นะคะ 1. การโอนเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิต ยอดเงินจากกรมธรรม์ ประกันชีวิตที่บริษัท ได้โอนเข้าบัญชีพิเศษที่
เปิดไว้แล้ว
เปิดไว้เรียบร้อยแล้ว
คือตอนนี้ทนายความก็เปิดเลขที่บัญชีที่จะโอนเงินให้คุณแล้วนะครับเงินประกัน
ค่ะ
ของบริษัท แอร์โก้นะครับพสิคลงได้ส่งให้ ธนาคารเรียบร้อยแล้วที่เราเปิดให้คุณอ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคอันแรกนะเปิดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะครับอันที่สองครับ
2. การขายหลักทรัพย์ของผู้ตาย
ครับ
ค่ะทาง
คือธนาคารของไรฟิสบังบลุกนะครับผมเนาะนะที่นั่นนะครับอ่านต่อครับ
ค่ะ
ค่ะได้ยอมรับหนังสือมอบอำนาจพิเศษที่ส่งไปและในวันนี้ได้ดำเนินการขายหลักทรัพย์ตามคำสั่ง เรียบร้อยแล้วโดยคาดว่าเงินจะเข้าบัญชีพิเศษในสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ก็หมายความว่าเงินของไรไฟสบังบลุกจะเข้าเงินที่เราเปิดธนาคารให้คุณป้าน่ะอาทิตย์หน้า
ค่ะ
อันนี้เข้าใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคต่อไปครับ
ค่ะข้อ3ปัญหาการรับรองหนังสือมอบอำนาจ
ของธนาคาร UniCredit Bank ออสเตรีย AG ตัวนี้อันนี้ผมอธิบายฟังทุกธนาคารเนี่ยเรามีใบมอบอำนาจแล้วมีการรับรองของทางโนตารีให้แต่ธนาคารนี้นะครับเขาบอกว่าคุณป้าต้องไปที่ไหนต้องไปที่ทางสถานทูตรับรองตัวนี้อันนี้ธนาคารนี้ของ
ค่ะ
UniCredit Bank ออสเตรีย AG ไม่รับเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานนะครับที่อาจจะพาคุณป้าไปที่ทางสถานทูตของออสเตรียนะครับแล้วก็ไปรับรองตัวตนแล้วก็มีการรับรองเกี่ยวกับใบมอบอำนาจเพื่อให้ธนาคารเขารับทราบเพราะธนาคารเขาขอมา อันนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะโอเคค่ะ
เคลียร์นะเข้าใจเนาะโอเคต่อครับ
ค่ะ
ค่ะต่อไปข้อ4นะคะก็เจอสมุดบัญชี ที่อยู่กับอดีตผู้แทนผู้พิทักษ์ค่ะ
เราได้เจอ สมุดบัญชีแล้วเราก็ติดต่อไปทางนั้นแล้วเขาบอกไม่มีทุกอย่างเราตรวจสอบจนเจอแล้วมันจะมีสมุดบัญชีแล้วเขาบอกไม่มีนะไม่มีไม่อยู่เขาแต่ว่าคนที่ดูแลน่ะเขางุบงิบเอง เราไม่ยอ
อืม
มจุดนี้นะครับเราบอกว่าโอเคนั้นผมขอขึ้นศาลเพื่อจะปิดตัวนี้แล้วเปิดตัวใหม่ออกมาต้องใช้เวลา6
ค่ะค่ะ
ถึง 1 ปีประมาณเนี้ย6 เดือนถึง
ค่ะ
7-8 เดือน9 เดือนแล้วแต่ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นที่เราเจออีกตัวหนึ่งนะครับผมทุกอย่างที่เป็นของแฟนคุณเราเก็บมาให้หมดทุกอย่างให้คุณหมดเลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็มีอะไรต่อครับ
ค่ะต่อไปเป็นข้อเสนอแนะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ
ครับ
คือทางเราจะส่งหนังสือมอบอำนาจให้ท่านอีกครั้งทางอีเมลเพื่อให้ลูกความนำไปลงนามและรับรองตามข้อ
อืม อืม
กำหนดของธนาคาร
ก็หมายความว่าเดี๋ยวทางทีมงานทนายความของเราจะส่งเอกสารมาเพื่อให้ผมนะครับแล้วก็เรามีทีมงานที่กรุงเทพพาคุณพี่คุณป้าไปที่ทางสถานทูตรับรองไปมอบอำนาจนี้ที่ทางสถานทูตโอเคไหมครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคต่อครับ
ค่ะ ข้อ2จัดดำเนินการยื่นคำร้องเริ่มต้นกระบวนการเพิกถอนสมุดบัญชีท
ก็หมายความว่าที่เราได้เงินที่เราเจอตรงนั้น
ันที
เราถอนออกมาแล้วมาเก็บไว้ที่ธนาคารเลย ที่เปิดไว้ให้คุณป้า นะครับ
ค่ะ
จากนั้นน่ะขั้นต่อไปก็คือวันหลังจากนั้นปุ๊บหักค่านี่ค่านี่ต่างๆปุ๊บจากนั้นปุ๊บนะของประเทศนู้นนะเนาะออสเตรเลียนะจากนั้นก็จะส่งมาให้คุณป้าที่ประเทศไทยทุกอย่างหมดเลย
ค่ะ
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 เคลียร์ไหมครับ
ค่ะ เคลียร์ค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ตอนนั้นที่ ดีนะเขาโชคดีคุณป้าคนนี้โชคดีมากเพราะว่า ไม่ได้แต่งงานกันเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ไม่แต่งงานกันแล้วก็คุณป้าก็ ดูแลเขามาตลอดเวลาจนกระทั่งเขาเสียชีวิตที่ประเทศออสเตรีย
ออสเตรียค่ะ
ฮะแต่เขามีพินัยกรรมเขียนไว้คุณป้าไว้ ก็เป็นผลที่ดีนะครับผมในจุดนี้ อย่างน้อยมีพินัยกรรมออกมาทางบริษัทคุณชัยไทยประราชตุงก็เดินเรื่องให้นะครับผมก็
ค่ะ
ไม่นานละงานก็จะจบละในจุดนี้
ค่ะค่ะ
นะครับผม ก็ประมาณนี้มีคำถามอะไรไหมครับผม
ไม่มีแล้วค่ะ
ดีใจไหม
ขอบคุณมากนะคะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ
งานจะจบไหมเนาะ โอเคไหมครับผม เคลียร์เนาะ
โอเคค่ะ
เราไม่มีฝากมีอะไรฝาก FC ไหมที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้ามีพินัยกรรมมาหาคุณชัยดีกว่า
ค่ะก็ฝากทาง FC คุณชัยนะคะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส แต่ว่ามีพินัยกรรมก็มาใช้บริการทางคุณชัยได้ค่ะ คุณชัยดำเนินการให้อย่าง เต็มที่เลยค่ะ เรียบร้อยของป้าก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดต่อกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นข่าวดี
ค่ะ
นะครับผมเป็นข่าวดีหนึ่งนะครับ อันนี้งานใคร อันนี้ของใครทำเนี่ย
ของแต้ม
แต้มมานี่แป๊บนึง แต้ม ไม่ไปอายนะครับผม
ติดงานอยู่
ติดงานอยู่
ติดงาน
ติดงานอยู่นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับในจุดนี้ที่ ลูกค้าของเราก็ขอบคุณด้วยนะทางทีมงานทนายความที่อยู่ประเทศออสเตรียนะด็อกเตอร์ท่านเป็นด็อกเตอร์ครับทำงานให้เราก็ทำงานรวดเร็วนะ
ค่ะ
ในจุดนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงมาก แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่าน แล้วลูกสาวผมอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปเดี๋ยวเขาลูกสาวผมจะไปหาทนายความอีก
ค่ะ
นะไปที่นั่นอีก เดินเรื่องช่วยกันประสานงานกันเพื่อนะครับ เพื่อให้มันงานจบรวดร้อยเรียบร้อยด้วยดีนะครับบีคิดไงตอนนี้โอเคไหมงานนี้
ค่ะก็ดีใจกับคุณป้าค่ะ ที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียน แต่ก็สามีก็ทำพินัยกรรมให้
แฟน
ค่ะอ๋อแฟน
แฟน สามีไม่ได้เลย แฟนนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ เราดีใจนะถ้างานเนี่ยจบเนี่ยเราจะดีใจมากงานนี้จะจบแล้วนะ
ค่ะ
เดินเรื่องมันเป็นปีกว่านะผลสุดท้ายเราก็ชนะนะครับ ก็ได้ เงินตัวนี้มาเพื่อจะเลี้ยงครอบครัวเขาไม่ได้เงินแม่ม่ายนะเพราะไม่ได้แต่งงานกัน
ค่ะ
แต่ถ้ามีพินัยกรรมเนี่ย ส่งตัวนี้มาให้ ผมคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยโอเคครับ ก็ขอบคุณ FC ท่านที่เข้ามาดูแลนะมาดูให้กำลังใจบริษัทคุณชัยไทยประราชตรงแล้วก็ทุกท่านที่มาหาเราเนี่ยเราก็อยากจะช่วยเหลือทุกท่าน แล้วก็ทุกอย่างขอเป็นความจริงอย่าโกหกก็เท็จเท่านั้นเอง อย่างอื่นผมได้หมดแต่ถ้าโกหกก็เท็จเนี่ย รับไม่ไหว
ค่ะ
เพราะว่ามันเหนื่อยในการทำงานก็แสดงความดีกับคุณป้านะครับอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณ FC นะเจ้าตีฮับชมฮับฟังนะเจ้าจะได้ FC นะเจ้าตีมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะเจ้าก็ยังบ่ได้จดทะเบียนนะเจ้าแต่ว่าสามารถคือทางบริษัทคุณชัยนะเจ้าทำสัญญาสามีภรรยาทำพินัยกรรมฮือได้ตัวนะเจ้าจะได้ก็ ถ้าต้องการที่จะปรึกษาจะได้ก็ติดต่อมานะเจ้า ขอบคุณเจ้าสวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ